อ้าวอ๋อตรงนี้ไม่ใส่ อ้าวขาดอีกอันหนึ่งเฉย what โอ้ยหูจะแตก เบาเสียงแป๊บ โอ้ยเสียงดังจัง ลืมเบาเสียง โอ้ย ไปแล้ว เอ้า กลับมา ตักน้ำแล้วก็ ไป อ้อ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 ในที่สุดข้าก็จะเปิดประตูมังกรได้แล้วเดี๋ยวดูกัน ทีทุกอย่างครบ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
อ่าโอเค
จะรออะไรกันล่ะ
ไป
ไปกันเลยสิวะ
เฮ้ย มาแล้ว สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มือตื้อ อย่างแรกเลยทำ ทำน้ำก่อน วางเลย วาง วาง แล้วก็วาง วาง แล้วก็ โอเค ก็จะ โอ้นี่แหละยิง ยิง ไม่เห็นเลยไม่โดนปรับช้างแป๊บหนึ่ง มองอะไรบ่เห็นเลย อ่าไม่ใช่ resource pack ดี ไม่ใช่อันนี้ตรงไหนวะ สองช้างไปเลย ตอนนี้ ระดับโปร ระดับโปร แต่แล้วหนึ่ง อูจีสุด โดนแตกระเบิด ไม่โดน ไม่โดน โดนแล้ว อุ้ย อืม ยิงเอาไปที่ล่อง ปุ่ม ไม่โดน ปุ่ม อืม เอาไม่โดนวะ What ขึ้นไปเลย ไปท่านผู้ชมเราจะใช้สูตรนี้ก็ตูม ก็ไปเลยนี่นี่กันเออ อันนี้แตกยัง น่าจะระเบิดแล้ว นี่ยังนี่ยัง เบิดเรียบร้อยแม่นจัดแม่นจัด เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้อุ้ย ปุ้ม ให้โดน อืม อืม โหไม่โดนอะไรเลย โอ้ยรีบไปไหน ชิบหายแล้วไง โอ้โอ้ชิต ยังรอดอยู่เลยยังยังรอดอยู่เลยยังรอด เว้ยเอ้ย ยังไม่หายเลยว่ะ เร็วซี่เร็วซี่ กูจะตาย โอ้ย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 แรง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  เจ้า เจ้าเว้ย อาบน้ำแล้วก็ยิง ขึ้นไป อือ ไม่โดน ไป ได้สูตรเดือผู้ชม ยิงมาแล้ว แล้วก็ปูม ถอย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 ทับถอยทับถอยทับ อู้ชิต โอเคหมดยัง เอ้ย ยัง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 เหลือตรงไหนเหลือตรงไหน เหลือตรงไหนอีก นั่นนั่น นี่ไง โอ้ โอ้แรงจัดแรงจัด ไหนอะ เหลือตรงไหนอีก ตรงนู้นไง โอ้ย ก็ขยันยิงยังเลย อืม อืมไม่โดนสักเม็ด ถอยนะโพหน่อยเพื่อน อุ้ยอันตรายว่ะไปเลยขึ้นไปเลย ไป ติดอะไรก็ไม่รู้ โอเคแต่ไปอีกหนึ่งอัน ขึ้นมาข้างบน ไม่แต่แล้วแต่ตรงนี้ อืม ได้ position ที่ดีปะโอ้ โอเคยังรอดอยู่ อืมเต็มหน้าเต็มหน้าอุ้ยเกือบล่วงเกือบล่วงล่วง โอ้โนโอ้โนไม่เห็นอะไรเลย อืม อืม โอ้ย โอ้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 รอดได้ไง รอดได้ไงก็ไม่รู้ หมดยัง ยังยังเหลือตัวไหนอีก ตัวนี้ปะตรงนี้ตรงนี้ อืม อือหือ ยังยังเหลือตัวนี้ไปตัวนี้ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน ไปไปไป ไปใช้สูตรเดิม bye bye โอ้ พี่เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บ เก็บไป อย่าไปสนใจมังกรเอาเราตีนี่ก่อน โอเคโอเค อืมสูตรเดิม คือไปไปกับน้ำครับพี่น้องไปกับน้ำอืมสมจริงจัดจัด อ้าวแตกแล้วเหรอ เฮ้ยหมดแล้วดิหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ โอเคโอเคหมดแล้วหมดแล้ว ขอให้ได้โพลหน่อยนาย เดี๋ยว thank you ได้โพลหน่อยได้โพลหน่อย ได้โพลหน่อย โอเค มันลงมาแล้ว โอ้ ขอตีหน่อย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 อู้แรงมากแรงมากโอ้ชิต อะไรอ่ะยังไม่ทำเฮี้ยอะไรเลยพวกมึงเลย ไว้ออกไปนะออกไปอะไรเล่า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 อะไรครับอะไรครับอะไรครับโอ้ชิต เอ้าน้ำหาย อืมล่วงไปดิ เฮ้ยแรงแรงแรงอยู่ท่านผู้ชม ขนาดจะไม่ใช้เห็ดเลยเนี่ย อุโน อืม ยิง ต้องโดนสักเม็ดโดนสักนัด โดนไหม จะโดนไหม ไม่โดน โอเค thank you โอ้ no หลบหน่อยของทาง ขวางทาง อะไรอะอะไรครับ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 ฮะฮะอะไรครับอะไรครับ มาดิมา อืมอืม ไปหนึ่งไม่ไหววะท่านผู้ชมเสียงดังเกิน สวัสดี มานี่ ดูสิดูสิมังกรลงมาดิลงมาดิ เฮ้ยตรงนี้พี่ตับแล้วอืม อืม อืม ไม่โดน สักเม็ด ไม่โดน นี่เป็นยังไง skill ลูกธนูจะหมดแล้วโอเคแป๊บเดียวเอง อืม skill เขาเรียก skill โอ้โหรอมันมาเหอะ ลงมาดิ come on come on guy มาดิ มาแล้วมาแล้ว ลงกันแล้ว เอาอะไรอ่ะ ไม่ไปทำอะไรมึงเลยไปท่านผู้ชม โดบยาแล้วก็ตี โอ้ยไอ้ตีหน่อย ยังไม่ได้โยม โอ้โหยังไม่ได้ตี เอ้า อืมอืมอืม โอ้โน โอ้ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ อืมอืม เสียงอะไร โอ้ยจะตายแล้วนั่นน่ะ ตายแล้วนั่นน่ะ มาดิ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 โอ้กระจอกอะมังกรอะ มาดิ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 บินตับแล้วว่าเรา <laughs> ตลกพวกนี้ว่ะ เดินวิ่งตามดิ เฮ้ยหลบหน่อยของทางอืมอืมอืม นี่ไง นี่ไง ไม่โดนแต่ไม่โดนจริงๆเหรอโอ้ ลงมาดิ มันไม่ลงมามาท่านผู้ชมทำไงดี อืม จะลงมาไหม จะลงมาไหม อุ้ยธนูหมดแล้ว เฮ้ยเรามีโกเลมด้วยว่ะ มาเลยโกเลม ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย อุ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันไม่ลงมา ลงมาดิ อืมเดี๋ยวมาอีก โอ้ จะได้ตีไหมเนี่ยอยากลองเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว โดบยาแล้วก็ตีอุ้ยทีเดียวร่วงเลย เก็บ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 อะไรเนี่ย อ้าว อ๋อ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 เฮ้ย อ๋อเฮ้ย เฮ้ยเกิดยังขึ้นเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง โอ้โห โอเคโอ้โหเก็บเวลครับเก็บเวลครับอือหือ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 ขึ้นรัวๆขึ้นรัวๆขึ้นรัวๆเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดแล้ว โอ้โหแค่นี้เองเหรอ เฮ้ย อะไรเล่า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  ไปนะแม่งก่อนดีกว่าปะก่อนกลับบ้าน มาเลยพวกกระจอก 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 สูงด้วยตัวพวกมึงอะ ไม่เงี้ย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 ไม่ไง อืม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 เอาไหมอะเอาไหมอะเอาไหมอะเอาไหมเอาไหม เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าครับเอาเปล่าครับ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 โอ้โหฟาร์มดีนะเนี่ย ว้าว โอ้โหสิบแปดอัน เฮ้ย เป็นเลยท่านผู้ชมมาเสียบเมาส์ดีกัน
Two thousand years later.
จะไปดูนี่อยู่เหรอ ฮะฮะฮะเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ย ไปได้เหรอ ว้าว เพื่ออะไรก่อน เพื่ออะไรก่อน โอเคกลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับ เราจะไปทำดาบบินกันต่อนะท่านผู้ชม เก็บของก่อน เนี่ย โอ้ ฮะ ได้แค่เนี้ย โถยวีเอ้ย เราจะไป เอ่ออันนี้ไปทำอะไรวะเนี่ย เก็บเก็บไปเก็บไป อันนี้เปล่า ไม่ใช่เอ้ย นี่ผมก็ทำดาบบินก่อนแล้วผมก็หาอุปกรณ์แป๊บหนึ่งท่านผู้ชม ติ๊ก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  โอเคผมก็ มา แล้วก็ตอนนี้เรามีอยู่นี่อยู่สองอัน อันนี้สองอันแล้วนี้ เออหนึ่งอันแล้วขาดอะไรวะ อ๋ออ๋ออันเขียวๆไง อ๋อนี่มามันต้องการสิบอันเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยพอดีพอดีวันนี้ก็สี่แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นสิบพอดี โอเค นี่ที่เราไปขุดมาแล้วท่านผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ไว้ตรงกลาง แล้วก็ ชึบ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 พอไหมเนี่ย เฮ้ยไม่น่าจะพอ ดูจากทรงแล้วท่านผู้ชมไม่น่าจะพอ ครับ อืมขาดเยอะเลย เฮ้ยแร่เรามีแค่นี้เหรอ ผมจะได้ว่าผมขุดแร่นี้มาเยอะอยู่นะจะเป็นแร่เรืองแสงใช่ปะ อ่า ไม่เห็นว่ะท่านผู้ชม อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ตัวนี้มีแปดกันมันต้องการสิบใช่ไหม ตัวนี้เราขาดอันนี้หนึ่งอันแล้วก็อันนี้อีกสามอัน โอเค ตอนนั้นไปขุดแร่แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม นี่ เง็ด เง็ด อืม อืมอุ้ยมันโหดว่ะมันโหดว่ะเชี่ย ยุ่งยุ่งยุ่ง ท่านผู้ชมมันโหดว่ะ เฮ้ยเชี่ยทำไมตัวนี้เก่งจัง โอโน โอโน มันอยู่ไหน อืมแน่จริงลงมาดิลงมาดิไอ้หนุ่ม What ฮะ ไอ้ยี่กูตกโลกตาย โอ้โน โอ้ไม่ พระเจ้า ไม่